ดีจ้า สวัสดีทักทายพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้ะ พาชมบรรยากาศคอกงัวใหม่เนาะจ้ะ หลังจากห่างหายไปโดนนิกบ่ได้อัดคลิปลงให้พี่น้องได้เบิ่งเลย เดี๋ยวพามาชมคอกงัวใหม่นำกันจ้ะ ไปเบิ่งกันเลย ค่ะ นี่ก็เป็นคอกงัวใหม่ของอีโบ๊ทเนาะจ้ะ อีโบ๊ทกับตาสวด งัว อันนี้งัวเอื้อยเนาะจ้ะ ออกลูกแล้ว ได้ตัวแม่ หมานอยู่จ้ะ นี่ที่เลี้ยงคู่กันนี่ เพิ่นนอน เพิ่นนั่ง หมานอยู่จ้ะ เหลือรอแม่ใหญ่นี่จ้ะ อีก 2 เดือน มาลุ้นสิหมานคือเพิ่นบ่ เฮ็ดคอกใหม่เพิ่นเนาะจ้ะ อันนี้ก็เป็นแม่ลูกอ่อน แม่แรกเนาะจ้ะ เพิ่นอาจจะหวงลูกแหน่หน่อยหนึ่ง มันหวงลูกอยู่ บ่ได้เอาออกไปล่าม ช่วงนี้ขังคอก หญ้าหลายจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ปังปัง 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 เคียม นี่ล่ะมาหยัง
อันนี้ใช่รถบ่
รถนี่หยัง ใช่อยู่ไปหยัง
ไม่รู้
ซื้อเอาไปใส่
ไม่เอาไปใส่
เอา ไม่ได้ถาม เหลืออีหน้ายากนี่แหละจ้ะ รอ 2 เดือนมาลุ้นกันว่าสิหมานคือเอื้อยเพิ่นบ่ งัวน้อย เลี้ยงมานำกันได้เห็นผลผลิตแล้วตัวหนึ่ง เหลืออีกตัวหนึ่ง ตื่นเต้นคือกันจ้ะ ออกสิเป็นเดือนแล้วจ้ะ ว่าสิถ่ายให้ก็บ่ค่อยมีเวลา คาแต่หาหญ้าให้เพิ่น ตัวน้อยๆ บ่อยู่นำแม่เพิ่นเด้ บ่อยู่นำแม่เด้ ห่าเที่ยไปดูดนมอันของอีโบ๊ท เขาสิดเอา อ้าย กับบรรยากาศคอกบ้านๆ นะจ๊ะ บ่ได้เอาออกล่ามเลย เดี๋ยวมื้ออื่นสิเอาออกอยู่ สวด อย่าตำกูเด้อมึงอะ เสือกยาวบ่ ตำกูเด้อ บ่เกี่ยวหญ้าให้เด้ เบ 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 นี่ เบ น้องคิมไปปะ เบ มันเริ่มให้บายแล้ว แต่ผู้แม่หวงอยู่เด้ แม่เพิ่นหวงอยู่เด้ อุ้ย หล่าคือตาซังแท้ เป็นลูกผู้ใด มันอยู่แต่นำอีโบดแหม นอนก็มานอนใกล้นำอีโบด เออ คิมโคตรขึ้นกล้องเลยอะ ขึ้นกล้องคัก หญ้าหลายค่ะพี่น้อง หลายจนกินบ่ทันจนเหี่ยวดึกเข้าคอกพู้นแหล้ว หญ้าบ่อึด จนงัวกินบ่ทันพู้นจ้ะ ปีนี้อาจจะบ่ทัน ปีหน้าอาจจะทัน เพราะว่าตัวนี้ก็สิใหญ่ แล้วก็ลูกอีโบดมาตื่มกัน บรรยากาศคอกจ้ะ อันนี้ก็เป็นขาวๆ ก็คือปูนขาวเพิ่งโรยไปหว่างตอน ก็บ่โดนหรอกจ้ะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกก็เลยโรยคอกเพิ่นเนาะจ้ะ กันเชื้อรามานำฝน แม่ใหญ่นี่ก็ท้องยานใหญ่แล้วจ้ะพี่น้อง มันเล่นนำแม่มัน มันบ่ค่อยดูดนมเนาะ มีแต่นอน กำลังตัวใหญ่ อีกบ่กี่เดือนใหญ่กว่าแม่เด้คิม อีหลีมันต้องใหญ่กว่าแม่ เบิ่ง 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 มันเรื่องเชือกไว้ นี่ ปังปัง ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นกัน บ่ได้อัปเดตคอกใหม่โดนแล้ว หญ้าหลายจ้ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่วิดีโอหน้า มาทักทายพี่น้อง บ่ได้อัดคลิปลงโดนแล้ว สวัสดีจ้า